ต่อไปคุณอารีรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอารีรัตน์จากที่ไหนคะ
ค่ะ จากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพวันนี้มีเรื่องอะไรเอ่ย
คือมีบ้านของดิฉันนะถูกตอนนี้ถูกยึดแล้วก็ของจากบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพจำกัดอะค่ะ
มี
แล้วเราผ่อนส่งของเขาตอนนี้เราขอประนอมหนี้คือเดือนละ6,000แต่ว่าตั้งแต่ปีหน้าไปเนี่ยปี65เราต้องเสียให้เขาเดือนละ15,000ค่ะแล้วพอดีดิฉันจะต้อง ว่างงานปีหน้าไม่มีรายได้เข้ามาแล้วอะค่ะ
อ
พี่ไปื
ม
แล้วก็
ตกลงเข้ามาอย่างนั้นนะพี่ไปปรับประนอมหนี้ปรับโครงสร้างตกลงมาอย่างนั้นใช่หรือเปล่าและตอนนี้เราก็จะทำไม่ได้ตามที่ตกกลับไปเจรจาใหม่ครับพี่
เหรอคะ
กลับไปใจคืออย่างนี้ผมสรุปให้ฟังนะผมฟังดูพี่เกริ่นมาอย่างนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าพี่เป็นหนี้ผ่อนเขาไม่ได้ก็มาเจรจาปรับโครงสร้างช่วงปีแรกผ่อนน้อยพี่ผ่อนไหวพอปีที่สองก็ต้องผ่อนเพิ่มขึ้นผ่อนขึ้นเราก็
เพราะว่า ค่ะ
ใช่
ยังไม่มีรายได้อีก ก็จะผ่อนไม่ไหวถูกไหม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นปั๊บถ้าเรายังสุจริตอยู่นะพี่นะขอขยายเวลาไปอีกมันยังผ่อนน้อยอยู่ ขอความเห็นใจ
อืม
อ๋อใช่
เขาใช่ใช่ใช่
เพราะตอนแรกผ่อน
บริษัทเดี๋ยวนะบริษัทบริหารสินทรัพย์อะไรนะกรุงเทพเหรอ
บริหารสิทธิ์ใช่ค่ะกรุงเทพจำกัดอะค่ะ
อ๋อ
อือฮะ
ไปเจรจาเขาอีกรอบหนึ่งพี่เจรจาขอยืดไปอีกยืดไปอีกบอกพี่ยังไม่ไหวแล้ว
ยังคุยได้เนาะนี่เสีย งพี่เขาดูกังวลนะ
นี่พี่อ้างเงี้ย ตอนแรกเนี่ยฉันจะได้งานอยู่แล้วนะ
สุดท้ายแล้ว
ไอโอมิครอนมันมาเขายกเลิกเลยสัญญา
แล้วไงคะ โอ้ยก็ค่อยเห็นใจอะนะ
อืม
โอมิครอนมีประโยชน์ไหม
ก็ยัง มี
ใช่เพราะตอน
<laughs> กำลังย้อนไปเมื่อกี้มีคุณมีโทษใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูพี่อารีรัตน์ใจเย็นๆแล้วลองไปขอคุยคุยคุยกับเขาดู
ไปคุยอีกรอบหนึ่งใช่ไปเจรจาเราเนี่ยอย่าหนีเจ้าหนี้อย่างเดียวนะ ถ้าเราสุจริตไม่หนีเจ้าหนี้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาผมว่าเขาก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรมจนเกินไปอ่ะนะอย่างน้อยเขาก็บอกโอ
ใช่
อืม
เคงั้นพี่ครับผมผ่อนยืดให้พี่ไปอีกระยะหนึ่งนะ
ค่ะ
งั้นเพิ่มไปอีกนะงั้นพี่หลังคืออย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะของ
อืม
สมมุติว่าเราเป็นหนี้อยู่100,000บอกว่าเราจะผ่อนเดือนละพันแล้วเมื่อไหร่จะหมดแสนล่ะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าเป็นหนี้100,000ฉันให้เธอผ่อน3 ปี
3 ปีก็ผ่านไป
3 ปีปีแรกเนี่ยฉันให้ผ่อนเดือนละ500ชอบดิ
โอ้
แต่พอปีสุดท้ายเนี่ยเหลือเท่าไหร่คุณต้องจ่ายเดือนละ10,000นะ
เอานั่นแหละลำบากตอนปลายเลย
เพื่อให้ครบ 100,000 ถูกไหมอย่างเงี้ยมันเข้าข่าวของพี่นี่แหละ
ใช่
เพราะในตอนแรกรับปากเพราะจ่ายน้อยพอ
อันนี้
แต่
ถึงเวลาต้องใช้เยอะขึ้นเราไม่ไหวก็กลับไปเจรจา
หนี้ทั้งหมดเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ประมาณทั้งหมดละเกือบ1.3 ล้านอะค่ะที่ค้างอยู่อะค่ะ
นี่บ้านเหรอ
นี่บ้านค่ะที่ต่างจังหวัดที่กำแพงเพชรอะค่ะเป็นบ้านของแม่
ตกลงค้างอยู่ล้านสาม ไม่ได้ผ่อนมาล้านสามนะ
ก็ ค่ะประมาณไม่เขาเคยคุยกับเขาว่าถ้าเราเอามาโปะเนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาบอกประมาณ1.3 ล้านอะค่ะ ก็คือ1.2 ล้านกว่าเฉียดเฉียด1.3 ล้านอะค่ะ
บ้านเราราคาเท่าไหร่บ้านอ่ะบ้านราคาเท่าไหร่
แล้วที บ้านเกินล้านห้าค่ะ
เออ
บ้าน
บางทีถ้าผ่อนพี่อย่างนี้ครับพี่อดีรัตน์นะ
เกิน ค่ะ
คือการผ่อนน้อยเนี่ยแต่อย่าลืมมันมีดอกเบี้ยนะ
วิ่งเรื่อย
ใช่
ดอกเบี้ยมันจะกินเกินราคาบ้านนะ
ๆวิ่งเรื่อยๆใช่ มันจะรันเรื่อย
ต้องคำนึงตรงนี้ด้วยครับบางทีเราต้องยอมตัดว่าโอเค
ๆหักดิบอะช่วงแรกอะ
จบกันไหม
อืม
เอานี่ไปขอเงินคืนมาสักนิดนึง
อืม
ใช่
แล้วคุณเอาบ้านไป
เพราะไม่งั้นสารตะดอกเบี้ยทุกอย่างรวม
อ๋อ ไม่
เพื่อ
แล้ว
ไม่
เป็นสินทรัพย์ของเขานะเพื่อนะพี่อริรัตน์ลองฟังดูนะพี่ลองฟังดูนะ
ค่ะ
ลองฟังดูนะใครที่มีประสบการณ์ดีกว่าผมก็ช่วยกันแนะนำคือถ้าเราบอกว่าบ้านเรา1.5 ล้าน
ล้านห้ากว่ากว่า
พี่เป็นหนี้เท่าไหร่ตอนนี้ล้านเท่าไหร่
ประมาณเกือบ1.3 ล้านประมาณ1.9 ล้านอะค่ะ
เห็นไหม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าพี่ยังผ่อนต่ำๆดอกมันก็จะไปต่อนะบ้านนี้มัน2-3 ล้านนะ
ใช
ดอกเบี้ยมันจะพ่อถึงว่าจะพี่จะผ่อนหมดนะ
ใช่
เขาให้พี่ผ่อนไปถึงปีไหนอ่ะ
เพราะว่า พอดีบ้านหลังเนี้ยมีแม่อยู่ที่แก่แล้วก็มีหลานเล็กๆก็มีน้องสาวซึ่งเขาไม่ได้ทำงาน ก็บ้านที่เราไม่อยากขายเป็นบ้านหลังเดียวในชีวิตที่เหลืออยู่อะค่ะ
คุณค่าทางใจนะ แต่พี่ต้องคิดแล้วนะพี่ต้องคิดที่ผมพูดนะต้องคิดถึงที่ผมพูดนะครับ
อืมมัน
นี่ 1.3 ล้านราคาบ้าน1.5
อืม
ล้าน แล้วดอกเบี้ยจะไปต่ออีกเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ
อืม
ผ่อนอีก10 ปีพอดี3
อืม
ล้าน
ทบต้นทบดอกไปอ่ะ
ใช่ครับ
อื
อืม
ม
พี่กลับไปคิด
โอเค
มันมีวิธีอื่น
กลับไปคิด
ค่ะ
ไหม
รักษาหัวใจแม่ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเรายกบ้านให้เขาแล้วแม่จะอยู่ไหนแม่ก็จะทุกข์
อ่า
ใช่
อุตส่าห์นี่บ้านแม่พอบ้านแม่ปั๊บแม่ก็
นั่นเนี่ยค่ะ ใช่
อันเนี้ยบางทีแม่จะไปก่อนเวลาโทษนะเราจะพูดถึงว่าสูญเสียบ้านอ่ะ
ค่ะ
<coughs> เกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย
อืม
ดูแลรักษาหัวใจแม่ด้วยนะ
ค่ะ
แต่พี่ต้องคิดมองให้ออกอย่างที่ผมว่านะ พี่เป็นหนี้ 1.3 ล้านราคาบ้าน1.5
ค่ะ
ล้าน และพี่ผ่อนกี่ปีพี่ลองคำนวณดอกเบี้ยดูเถอะมันจะไม่ต่ำกว่า2 ล้านแน่ๆเลยพี่
อืม
และพี่ยิ่งจ่ายน้อยๆนะดอกเบี้ยเยอะผมถึงเตือนตลอดว่าอย่าดีใจกับจ่ายขั้นต่ำนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือก็
เหมือนเราจ่ายขั้นต่ำอะ
ใช่
เราไหวไงปีนี้เราไหวจ่ายขั้นต่ำพี่จ่ายเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เดือนละ6,000ปีหน้านี่ก็คือ15,000
หก
2 ปีแล้วปีต่อไปก็ประมาณ20,000นะคะเขาให้เวลา5 ปี
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมผล
เขา
เห็นไหม
เดือนละ 6,000 เหรอ
ให้เวลา 5ปี
ใช่ตอนนี้6,000 ไหวไงพอปีหน้า 15,000ไง
ใช่ตอนนี้เขา ตอนนี้
ผ่อนเดือนละหมื่นนะ
ใช่ใช่ตอน
ปีต่อไป 20,000กว่าไง เห็นไหม
ไม่ปกติปีเนี้ยมันจ่ายเดือนละ12,000อะค่ะแต่พอดีน้องชายที่ช่วยอะเขาแบบว่าภาวะโควิดแล้วงานเขาไม่ค่อยมีเราก็เลยดิฉันผ่อนคนเดียวมันไม่ไหวก็เลยขอลดเข้ามาเหลือ6,000ครึ่งหนึ่งของ 12,000อะค่ะ
อืม นี่ไงนี่ไงใช่
คือจาก 12,000เหลือ6,000ใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนปีหน้าจะเป็น
ตอนแรก
อืม
15,000
15,000
อืมไม่ไหวหรอกพี่ผมดูราคาแล้วดู 5 ปี5
ใช่ อืม อืม
ปีคิดคำนวณดอกเบี้ยเข้าไปดูคุณคิดคำนวณดูอะจากหนี้ที่อยู่ตอนนี้
ร้อยละเท่าไหร่
อืม
เอานะคุณอริรัตน์ครับคุย
ดอกเบี้ย
อืม
กันประมาณนี้กลับไปคิดกลับไปเขียนลงแผนที่ลงกระดาษลงบันทึกเอาไว้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พี่อีก 5 ปีพี่ยังต้องจ่ายเงินเขาเท่าไหร่รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่โอเคนะดูแลคุณแม่ด้วยนะสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ โอเค โอเคได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ
ครับ